จุดธูปเทียนด้านนอกแล้วเราก็เข้าไปกราบพระศรีเมืองทองด้านในค่ะ พระศรีเมืองเงินค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาทุกคนมาสะสมบุญกันที่วัดต้นสน อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้กลับมาที่วัดต้นสนเป็นครั้งที่2ค่ะ
จุดธูปเทียนด้านนอกแล้วเราก็เข้าไปกราบพระศรีเมืองทองด้านในค่ะ
วันนี้ด้วยจิตศรัทธานะคะ ตั้งใจพาทุกคนมาขอพรสมเด็จพระศรีเมืองทอง ขอพรเบิกบุญค้ำจุนชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง วิธีการขอพรสมเด็จพระศรีเมืองทองที่ทางวัดแนะนำ คือให้นำศีรษะหรือว่ากระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ ยกขึ้นแตะที่นิ้วหัวแม่โป้งขององค์พระพุทธรูป ขององค์พระศรีเมืองทองค่ะ แล้วขอพรตามที่ต้องการ ด้านหน้าก็จะมีป้ายวิธีการขอพรบอกไว้นะคะ แล้วก็มีแผ่นป้ายเล็กๆให้ถือนำไปกล่าวตอนขอพร สมเด็จพระศรีเมืองทองเป็นสักขีพยาน บุญเก่าบุญเดิมของข้าพเจ้า ขอนำมาใช้ในปัจจุบันณชาตินี้ เพื่อเป็นพลวะปัจจัยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ชีวิตกลับจากร้ายกลายเป็นดี ถ้าดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และจะบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลกใบนี้ และพระพุทธศาสนา สืบต่อไป พี่ลูกตังแบบมาพี่ตัง ภายในวิหารนอกจากสมเด็จพระศรีเมืองทองแล้วยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อดำ เราก็มากราบขอพรหลวงพ่อดำด้วยค่ะ
หลังจากที่กราบพระศรีเมืองทองด้านในเสร็จตอนนี้ก็ออกมาด้านนอก มากราบพระศรีเมืองเงินค่ะ
ความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อบุตรยากนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อถึงเวลาปฏิบัติ
พระศรีเมืองเงินค่ะ
ก็ควรจะปล่อยวางเรื่องราวต่างๆไม่ให้มาเป็นอุปสรรค ต่อการปฏิบัติธรรม มาร่วมเป็นพยานในการถวายอาหารของนาง ให้แก่พระประสงค์ โปรดทรง พระนางจึงทรง พระกรุณา พระมหาอุบาสิกาวิสาขาพระกุมารกัสสปะในระหว่างทางจึงดีใจ ร้องไห้เรียกลูกและอุ้มหมีเข้าไปหา ได้เคยนางจึงหันมาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ปล่อยวางเรื่องราวของพ่อลูกชาย ปล่อยวางเรื่องของพระลูกชาย ไม่ช้าใจก็หยุดนิ่ง พอหยุ ทุกส่วนเข้าถึงธรรมไปตามลำดับ และในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นเอง ความทุกข์โศก ได้ดับไป มีแต่ความสุข เรามีกรรม คือการกระทำ
วันนี้ก็คงพาทุกคนมากราบพระศรีเมืองทอง และพระศรีเมืองเงินที่วัดต้นสน
ต่อไป
ไม่ได้ไปด้านหลังนะคะ ที่คราวที่แล้วทำคลิปไว้ด้านหลังก็จะมีโบสถ์
กระทำ
มีเต่า มีเจ้าแม่ตะเคียน
เป็นผู้ได้รับผล
วันนี้ เรามาเป็นครั้งที่2แล้ว กราบ พระศรีเมืองทอง และพระศรีเมืองเงินเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณงามความดีผลบุญที่สะสมของทุกคนนะคะ ส่งผลให้มีความสุขความเจริญในชีวิตค่ะ
ก็ได้เวลาพอสม